โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก77ในช่องคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลิปแรกเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ3ทุ่มทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซอันดับ 10แมนยูมี 9 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 3 นะครับล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะพาเลซในคาราบาวครับมา 3-0 เลยครับแล้วก็มาเจอกันต่อสุดสัปดาห์นี้นะครับสภาพทีมอดีตเทนฮากยังหมดสิทธิ์ใช้งานชอวานบิซาก้านะครับแล้วก็รวมไปถึง 2 ปีอันโตนี่กับเจดอนซานโชแล้วก็ในรายของลิซันโดกับเลกิรอนต้องเช็คนะครับที่เหลือแกนหลักคาดว่าสุริยันอัมราบัตตัวใหม่จะออกสตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องกับคาเซมิโร่นะครับที่เหลือมาคัตแรดฟอร์ดบรูโน่ลาสมุดฮอยลุนจะกลับมาเป็นตัวจริงครับในขณะที่คริสตัลพาเลซของปูรอยนะครับมี 8 แต้มเกมล่าสุดก็คือการบุกแพ้แมนยูในฟุตบอลคาราบาวครับนั่นแหละฮะสภาพทีมเนี่ยรองฮอสันหมดสิทธิ์ใช้งานเจฟเฟอร์สันเลอมากับออสเน่เอดูอาร์นะครับแกนหลักมีวิลฮิลแนวรุกจอแดนอายูเอเซ่เจฟเฟรเชลุปนะครับกองหน้าเป็นชองมาเตต้าครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูชนะ 2-1 ในบ้านพาเลซจบ 1-1 นะครับคู่เดียวก่อนเกมเขามองแมนยูเป็นต่อแน่ครับผมมองว่าแมนยูโมเมนตัมกำลังมานะครับพี่เจตมองว่าอัมราบัตดูแล้วเล่นและใช้ได้เลยครับและเมสันเมาส์ก็หายกลับมาเป็นตัวเลือกนะครับสภาพทีมแมนยูเริ่มกลับมาครับเกมแบบนี้วัดใจแมนยูไนเต็ดการันตี 1 ประตูไปลุ้นประตูที่ 2 เชียร์แมนยูนะครับ คู่ต่อมาไปดูบอร์นมัธอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลอันดับ 5 ครับบอร์นมัธมี 3 แต้มเกมล่าสุดเนี่ย พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะสโต๊กมา 2-0 ในคาราบาวครับแกนหลักๆก็ยังไม่มีร้านเฟเดริกที่ยังเจ็บนะครับแกนหลักก็ฟิลิปบิลลิงแรนคริสตี้แล้วก็มีจัสตินไคลเวิร์ดโดมินิกโซลันกี้นะครับในขณะที่อาร์เซนอล 14 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครครับล่าสุดก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดมา 1-0 แต่ว่าปัญหาตัวเจ็บเยอะนะครับยูเลียนทิมเบอร์โทมัสปาเตดีแคนไรท์กาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้าพวกนี้ลงไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะได้เห็นจอร์จินโยคายฮาเวสเลนโดทรอสซาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับพวกเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียมาตินโอเดกาดและกาเบรียลเชซุสกลับมาเป็นตัวจริงครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอาร์เซนอลชนะไปกลับในบ้าน 3-2 เกมเยือนบุกถล่ม 3-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับคือผมมองว่าอาร์เซนอลเจ็บเยอะก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าการไม่มีดีแคนไรท์จะส่งผลเหมือนกันนะครับจอร์จินโยเริ่มแสดงความผิดพลาดที่เห็นเหมือนกันเกมแบบนี้ไม่ง่ายกับการจะบุกมายิงบอลมัด2ลูกวัดใจบอลมัดนะครับแพ้เต็มที่ไม่เกิน1ประตูครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันนะครับไปดูวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์จะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้จ่าฝูงวูฟอันดับ 16 มีแค่ 4 แต้มนะครับล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้อิปสวิช2-3 ตกรอบคาราบาวครับมาด้วยครับแกรี่โอนิลก็มีผู้เล่นตัวหลักๆอย่างกวางฮีชานนะครับมาติอุสคุนย่าข้างหน้าก็เปโดเนโตกับฟาบิโอซินวานะครับในขณะที่แมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงชนะ 6 นัดรวด 18 คะแนนเต็มแต่ว่าล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิล 0-1 ตกรอบในคาราบาวครับสภาพทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานโรดี้ที่ติดโทษแบนนะครับในรายของเดอบรอยกับแบร์นาโดซินวาก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยน่าจะได้เห็นมาติอุสนูเนสตัวใหม่เล่นกับคัมวินฟิลิปนะครับแนวรุกมีเชเรเมโดกู1ตัวใหม่เล่นกับฮูเลียนอาวาเลสฟิลโฟเดนกองหน้าเป็นเออร์ลิงฮาลันด์นะครับฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ชนะ 3-0 ไปกลับเลยครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อเยอะแน่ครับแต่พี่เจตมองว่าการที่ซิตี้จะบุกมายิงวูฟ2ประตูก็ไม่ง่ายนะครับยังชอบไปที่วูฟครับมองว่าเกมแมนซิตี้เองจะว่าไปก็เริ่มตึงๆเหมือนกันการไม่มีโรดี้เนี่ยส่งผลแน่นะครับวัดใจวูฟมีดีในบ้านแพ้เต็มที่ไม่เกิน1ประตูครับสรุป3คู่ในคลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอร์นมัธและวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย